ในวันปกติที่ผมตื่นเช้ามานั่งทำงาน หาแรงบันดาลใจต่างๆ แล้วก็หาดูพวกอุปกรณ์ใช้งานทั่วไป ก็ได้ไปสะดุดตากับคีย์บอร์ดตัวหนึ่งที่เป็น low profile ก็น่าสนใจดีนะ จากนั้นผมก็ได้มันมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วมาดูกันว่าจากคนที่เคยใช้คีย์บอร์ดพวกไซส์ใหญ่ๆเนี่ยมาลองใช้แบบ low profile บ้างจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาแล้วก็มาเริ่ม unbox กันเลยครับ และนี่ก็คือ ROG Falchion RX Low Profile ครับ <coughs> Falchion มันก็คือ Mechanical Keyboard Low Profile ไซส์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าเป็นคีย์บอร์ด Low Profile ตัวแรกของ ROG เลยก็ได้นะ มาเปิดออกมาก็จะเจอกับคีย์บอร์ดที่อยู่ในถุงกันฝุ่นแบบนี้อย่างดีเลย นี่คีย์บอร์ดเป็นไง สีขาวสวยงาม โห แล้วก็เบามาก เบากว่าคีย์บอร์ดที่ผมมีเยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของที่มีมาให้ก่อนดีกว่า ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี เป็น Type C นะครับ นี่ แล้วก็มีเป็น ยู เอส บี Extender ด้วยนะครับ ใช้สำหรับต่อขยายสัญญาณ มาสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักคีย์บอร์ด Low Profile ครับ คือผมอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ใช้ เอ่อ คีย์บอร์ด Low Profile เนี่ยก็คือคีย์บอร์ดที่เป็นปุ่มมันจะเตี้ยๆบางๆแบบนี้แหละ คือมันทำให้กดง่ายเสียงไม่ดัง แล้วก็ที่สำคัญคือเบาด้วย คล้ายๆกับพวกคีย์บอร์ดของเครื่อง Mac เงี้ยครับ First impression แรก คือชอบไอ้จอด้านบนนี้มากเนี่ยเห็นไหม มันจะเหมือนจอที่แบบเอาไว้ใช้ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง วัสดุด้านบนน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีการตัดขอบมนมาให้ด้วย ดีไซน์งานประกอบทุกอย่างก็คือเนี้ยบ แล้วก็ด้านใต้คีย์บอร์ดนะครับ มันจะมีตัวปรับระดับ สามารถปรับได้สองระดับด้วย นี่จะมีแบบปรับเล็กๆนิดนึง แล้วก็เป็นปรับให้มันเอนขึ้นมาเยอะหน่อย แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเชื่อมต่อ ก็คือมันแทบจะเชื่อมต่อได้ทุกๆแบบทุกๆเครื่องเลยนะ อ่ะ อย่างแรกนะครับ อันนี้จะเป็นตัว ยู เอส บี ที่ใช้กับการเชื่อมต่อแบบ wireless ก็คือใส่มาให้แบบนี้เลย เวลาจะเก็บก็เก็บตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปคอยเกะกะหาที่เก็บอะไรเงี้ย ก็คือสะดวกสบายมาก ต่อมานะครับ ก็จะเป็นช่องเสียบสำหรับเสียบสาย ยู เอส บี Type C มาปุ่มถัดมานะครับ อย่างที่บอกมันสามารถเชื่อมต่อได้เยอะมากครับ ก็คือเป็นปุ่มสลับระหว่าง Mac กับ Windows เห็นไหม ไม่ต้องกังวลเลยว่า เออ จะเอาไปใช้กับ Mac ได้ไหม ซื้อมาจะใช้ได้แค่กับ Windows ได้ไหม ก็คือนี่เป็นปุ่มสลับ ก็เรียกว่าใช้ได้ทั้งสองระบบปฏิบัติการเลย ถัดมานะครับ จะเป็นปุ่มเลือกการเชื่อมต่อโหมดทั้งสามแบบ จะมีบลูทูธ แล้วก็การเชื่อมต่อแบบมีสาย แล้วก็การเชื่อมต่อแบบไวเลส ก็คือถ้าเพื่อนๆจะเชื่อมต่อแบบไหนก็เลือกโหมดสลับไปได้ตามทิศทางที่เพื่อนๆจะเชื่อมต่อได้เลย อ๋อ แล้วก็ผมลืมไป คือคีย์บอร์ดตัวเนี้ยมันจะแถมเรียกว่าเป็นตัวที่ครอบคีย์บอร์ดมาให้ด้วย นี่แบบนี้ ก็คือสามารถนำไปครอบคีย์บอร์ดพอดีอย่างเงี้ยได้เลย กันฝุ่นกันแมวมาโดนอะไรเงี้ย อีกอย่างก็คือสามารถเป็นตัวฐานรองได้ นี่มันก็จะใส่พอดีอย่างนี้เลย คือผมก็จะชอบวางไว้แบบนี้แหละ เพราะว่าตัวข้างล่างมันจะมีกันลื่นด้วย แล้วก็ตัวสวิตช์นะครับ จะมีให้เลือกสองแบบก็คือ อาร์ เอ็กซ์ Red กับ อาร์ เอ็กซ์ Blue ของผมก็เป็นตัว Red นะครับ เป็นสวิตช์ที่ทำการ pre-lube มาจากโรงงานเลยด้วย เนี่ยคีย์บอร์ดสมัยเนี้ยเราไม่ต้องไปไป mod ไป lube เองนะ เห็นไหม ซื้อตัวไหนมาสมัยนี้ก็ก็มีหมดแล้วอะเวลา keycap ที่มันเป็น low profile เนี่ยครับ มันจะสามารถเนี่ยดึงขึ้นมาอย่างนี้ง่ายๆอย่างนี้ได้เลย นี่ก็คือข้อดีอีกอย่างหนึ่ง ก็จะเห็นเป็นตัวไฟ อาร์ จี บี ลอดออกมาแบบนี้เลย มาเริ่มเชื่อมต่อกันเลย พอเริ่มใช้งานนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาแบบนี้เลย โหมันไง เท่เกิน เนี่ยผมชอบมากนะ ไอ้ที่เหมือนจอข้างบนเนี่ย แต่มันคืออะไร เดี๋ยวมาดูกันเลย สังเกตไหมว่ามันจะมีไฟขึ้นด้านบนอย่างนี้ แต่ถ้าเรากดมันก็จะสลับโหมดไปเรื่อย มาดูอันแรกครับ อันแรกก็คือเป็นโหมดเพิ่มเสียงลดเสียง วิธีใช้งานมันเท่มากทุกคน เราสามารถใช้นิ้วเนี่ยสไลด์เนี่ยสไลด์ไปอย่างนี้ได้เลย การเพิ่มการลดเนี่ยเวลาเราใช้ใช่ไหมเวลาสไลด์ไปมันก็จะมีไฟขึ้นตามไม่รู้ว่าเราสไลด์อยู่ เนี่ยชอบตรงนี้แหละ เท่มาก แล้วเราก็สามารถแตะสองทีแบบนี้เพื่อปิดเสียงได้ มาลองสลับมาที่โหมดที่เป็นรูปไฟครับ ก็คือใช้เหมือนกันเลย ก็คือเพิ่มแสงของคีย์บอร์ดนะครับ เพิ่มแล้วก็ลดสไลด์อย่างนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็กดสองทีอย่างนี้ปุ๊บก็เป็นการปิดไฟ ส่วนเรื่องไฟนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากไปตั้งค่าในโปรแกรมก็จริงๆมันสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะ ก็จะมีให้เลือกทั้งโหมด แล้วก็มีให้เลือกไฟ เลือกระดับแสงอะไรเงี้ย ก็คือครบถ้วนตามที่คีย์บอร์ดควรจะมีเลย ก็ต้องลองไปตั้งดูนะครับ ตามที่เพื่อนๆชอบเลย แล้วก็ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้ว อยากรู้ราคาของเจ้า ROG Falchion ตัวเนี้ย ราคาณปัจจุบันนะครับ ราคา หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะล็อตแรกนะครับ ล็อตนี้แหละ ที่จะเป็นคีย์ที่เป็นอิงล้วน แต่ในอนาคตก็อาจจะมีคีย์ไทยมาก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยฝึกการพิมพ์สัมผัส มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยครับ อย่างของผมก็ใช้ไปแบบนี้แหละ แต่ก็ยังพิมพ์ไทยได้อยู่ ยังจำแบบพวกตำแหน่งอักษรอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ โอเค มาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันก่อนดีกว่าครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าของผมเสียงมันจะไม่ค่อยดังนะ อ่ะเดี๋ยวลองไปฟังดูต้องบอกเลยว่านี่เป็นคีย์บอร์ด Low Profile ตัวแรกเลยนะ ตัวแรกที่ผมเคยใช้เลย คือหลังจากที่ลองใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วอะก็พอจะบอกความรู้สึกแล้วก็พวกข้อดีข้อเสียได้อยู่ มา มาเริ่มข้อเสียกันก่อนเลยนะครับ ผมว่าอันนี้ข้อเสียส่วนตัวครับ ผมว่า feeling การ การกดอะมันจะหายไปเลยอะจากการพิมพ์ที่เป็นคีย์บอร์ดไซส์ใหญ่ๆอะแต่จริงๆแล้วพวกคีย์บอร์ด low profile เนี่ยมันก็ออกแบบมาให้พิมพ์ง่ายๆอย่างนี้อยู่แล้วแหละ อันนี้อาจจะเป็นที่ความรู้สึกส่วนตัวของผมเอง เรียกว่าเป็นข้อเสียที่เข้าใจได้ครับ อย่างต่อมาก็คือพวก keycap เนี่ยค่อนข้างหายากอยู่นะสำหรับใครที่ชอบแต่งอ่ะ เออ มันจะแบบเฉพาะทางนิดนึง อาจจะไม่ได้หา ง่ายเท่าพวกพวกคีย์บอร์ดปุ่มปกติอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วมาดูข้อดีจากผมบ้าง อย่างแรกครับ คือเสียงมันเบามาก อันนี้น่าจะอยู่ที่สวิตช์ด้วยแหละ แล้วก็คือต้องบอกกันว่าคือเสียงเบาอ่ะ มันดีนะสำหรับผมอะส่วนตัวก็เป็นคนชอบ red switch linear switch อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วด้วย ก็เลยชอบตรงนี้ด้วย แล้วก็พอการที่เป็น low profile เนี่ยผมบอกเลยว่ามันกดง่ายมาก เพราะว่ามันแบนอะมันแทบไม่ต้องเอื้อมแบบเหมือนพวกคีย์บอร์ดหนาๆเลยอะเนี่ย มันสามารถแบบพิมพ์อย่างนี้ได้เลย สบายมือมาก แล้วก็ระยะการใช้งานนานๆอะค่อนข้างจะสบายกว่าคีย์บอร์ดอันเนี้ยอย่างหนาๆของผมอะ <laughs> เยอะเลย เหมาะกับคนเล่นเกมนานๆแน่นอนอันเนี้ยเออต้องยอมรับเลยว่ามันสบายมาก จากความรู้สึกครั้งแรกที่ผมเคยใช้อะแล้วก็อีกหนึ่งข้อดีผมว่าเป็นฟังก์ชันควบคุมอย่างนี้แล้วกัน คือไม่เคยเห็นตัวไหนที่ทำอย่างนี้มาก่อนเลยที่มันแบบสไลด์ตรงนี้ได้อะไรเงี้ย อาจจะมีก็ได้นะแต่ผมไม่รู้ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่ผมได้ใช้ครั้งแรก แล้วก็ถ้าคุณชอบ ROG อยู่แล้วเนี่ย แล้วก็อยากได้คีย์บอร์ดที่เป็น low profile เบา พกพาง่ายใช้เล่นเกม ผมว่าตัวเนี้ยคุณต้องมี เพราะว่าตอบโจทย์ทุกอย่าง ฟังก์ชันเยอะ กดง่าย อ่ะ แบตอึดด้วย ลองมาละ แล้วก็เบาครับ ดูแลรักษาง่ายด้วย และยังใช้งานผ่านโปรแกรม Armoury Crate ได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการการตั้ง macro นี่ อย่างเงี้ย ตั้งได้ง่ายๆเลย อ่ะ แล้วก็มาที่ สอง ตัว Touch Panel ด้านบนนะครับ นี่ มันจะสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถไปตั้ง Customize ได้อีกทีหนึ่งว่า คุณจะเปลี่ยนเป็นอะไรหรือเปล่า ก็คือมาตั้งอะไรอย่างนี้ได้เลย แล้วก็เรื่องของของตัวไฟนะครับ โอ้ เนี่ย ฟังก์ชันการปรับหลากหลายมาก แล้วก็ปรับได้เลือกสีได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะ ดูดิ มีไฟแบบ breathing มี color cycle rainbow raindrop เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากหลายแบบเลย แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ก็มีให้ดูนะครับว่าเราจะให้มันประหยัดแบตไหม แล้วก็เข้าสู่ sleep mode เมื่อเราไม่ใช้ในกี่นาที คือสามารถมา custom โปรไฟล์ที่คุณจะใช้งานเองได้เยอะมาก อย่างคุณอาจเซตเป็นโปรไฟล์สำหรับทำงานโปรไฟล์สำหรับเล่นเกมอย่างนี้ก็ได้ ได้แบบเยอะมากสำหรับราคา หกพันสองร้อยเก้าสิบ เนี่ย ถือว่าดี ถือว่าราคาดีเลย นี่ก็น่าจะเป็นคีย์บอร์ด low profile อีกตัวหนึ่งที่ผมจะเอาไว้ใช้เล่นเกมครับ เออ มันกดง่ายจริงทุกคน เอามาใช้เล่นเกมเนี่ย คือยกปรับองศาโหเบา ทีเนี้ยสบายละ ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เจ้าตัว ROG Falchion เอาไว้ข้างล่างเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะซื้อของมารีวิวให้ดูใหม่แล้วกันสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า